สวัสดีเจ้า วันนี้มาป้ากับทัวร์ป่า Channel นะเจ้า วันนี้จะปามาป้าสมุนไพรหิมตางเจ้า ออกตำหน้าบ้านเนี่ยเจ้า เนี่ยเจ้ามาพอเจ้า นี่ก็คือ นมราชสีห์เจ้า นี่เจ้า ดอกก็จะออกตามงามเนี่ยเจ้า จะแดงๆมีสองอย่างเจ้า อันนี้เป็นแดงเจ้า ถ้าแหมอย่างมันจะออกขาวๆเขียวๆอะเจ้า นี่ใบเจ้า อันนี้ดอกจะดอกน้อยๆใหญ่ๆน้อยๆเจ้าเนี่ย มาพอสรรพคุณเนาะเจ้าเนาะว่า เปิ้นรักษา อะหยังได้พ่องนี่เนาะ เจ้า แก้บิดมูกเลือด ใจทั้งต้นเนี่ยเจ้า เอามา นำต้นเนี่ยเจ้า ลกมาเนี่ยเจ้า แล้วก็มาล้างเนาะ แล้วก็ตากแห้ง ใจประมาณสิบห้าถึงยี่สิบห้ากรัม บิดถ่ายเป็นเลือด ใจผสมกับน้ำตาลทรายแดง ใจน้ำต้มสุกตุ๋น เอากะน้ำมันกินนะเจ้า แก้คัดเบาหนองใน เหนียวเป็นเลือดก็ใจได้นะเจ้า ถ้าเหนียวเป็นเลือดนี่ใจต้นสด สาวถึงหกสิบกรัม ผสมน้ำต้มกิน วันละสองเตื้อนะเจ้า แก้ฝีในปอดก็ได้เจ้า ใจต้นสดเนี่ยเจ้า หนึ่งกำมือ เอามาคั่น เอากะน้ำเกึ่งแก้วผสมกับกับน้ำ แล้วก็เอามาดื่มนะเจ้า แก้ฝีที่เต้านม ใจต้นสด หกสิบกรัม รวมกับ เต้าหู้ร้อยซาวกรัม เอามาผสมกันรวมกันต้มกินนะเจ้า แล้วก็ใจต้นสดนะเจ้า หนึ่งกำมือผสมกับเกลือเหียหน่อย ตำผสมน้ำร้อนเหียน้อยนะเจ้า พอกบริเวณที่เป็นฝีที่เต้านมนั่นนะเจ้า แก้ละอ่อนเป็น ตานขโมย เป็นซางอีเนาะ ผอมพุงโลก้นปอด ใจต้นสดสามสิบกรัม กับ ตับหมูร้อยซาวกรัม ตุ๋นกินนะเจ้า ตุ๋นเอาเปื่อยๆเลยเจ้า แล้วก็เอามากิน ก็ กำนั้นละอ่อนก็จะกินข้าวล้ำนะเจ้า ตุ้ยขาวจนโละกำนั้นนะ แล้วก็ใจครับ เหนียวปัสสาวะนะเจ้า แก้ปัสสาวะแดงก็ว่าขุ่น ใจต้นแห้งนะเจ้า ชง ชงกับน้ำ ใจ เนี่ยเป็นชานะเจ้า เอามาตากแห้งเหียก่อนนะเจ้า แล้วก็เอามาชง เหมือนกับเราชงชานะเจ้า เอามากิน กำนั้นก็เหนียวก็โล่งก็บ่ขุ่นนะเจ้า ใสแจ๋วแววอะกำนั้นนะ แล้วก็ใจเพิ่มน้ำนม ฟองน้ำนม ยาหื้อนมสะอาด น้ำนมสะอาดอีเนาะ ตีอันแม่ลูกน้อยนั่นนะ เตื้อน้ำนมบ่นักบ่หลายอีเนาะ ลองใจ มันก็สมกับจื่อเปิ้นนะเนาะ น้ำนมราชสีห์เนาะ ยะหื้อน้ำนมนักน้ำนมหลายเนาะ แล้วก็แหมอย่างนะเจ้า ระงับอาการจัก แก้ไอ แก้หืด โดยการใช้ต้นสดนะเจ้า มาต้มกับน้ำดื่ม แก้ละอ่อนตีอันหัวมีแผลเปื่อยเน่ามีน้ำเหลืองนี่เนาะ ใจต้นสดนะเจ้า หนึ่งกำมือ ต้มเอากับน้ำเปิ้นเจ้า ชะล้างแผล ยาหื้อแผลนี่แห้งเร็วนะเจ้า แก้ขาเน่าเปื่อย ใจต้นสดร้อยกรัม แจ่ในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิ่งลิตร แจ่ไว้ สามถึงห้า วันนะเจ้า แล้วก็เอาไว้ทาบริเวณที่เป็น ทามันๆ ทาบ่อยๆเจ้า แผลก็จะดี ที่เน่าเปื่อยนั่นก็จะดีขึ้นนะเจ้า แก้บาดแผลที่มีเลือดออก ใจใบเปิ้นนะเจ้า ใบนะเจ้า บดขยี้ก็ว่าตำ มาพอกห้ามเลือด ยางใจกัดหูดเปิ้นมียางด้วยนะเจ้า เดี๋ยวจะจะเด็ดให้พอ เนี่ยเจ้า เนี่ยเจ้า ยางขาวๆนะเจ้า ยางเปิ้นนี่นะ แก้กัด กัดหูดได้ตัวก็เป็นตาปลาอีเนาะ ใจยางขาวนะเจ้า ทาที่เป็น ทามันๆนะเจ้า มันก็หูดก็ว่าตาปลานั่นก็จะหลุดไปนะเจ้า นอกจากนี้ตามตำราแพทย์แผนจีนนะเจ้า จีนเปิ้นก็ใจนะเจ้า ระบุขนาดต่างใจไว้เนาะว่า คนที่เป็นฝีมีหนองลึกๆนี่เนาะ ใจหากสดเนี่ยหนึ่งกำมือผสมกับเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายแดงอย่างละน้อย ตำแล้วก็เอามาฟอก ตีอันเป็นฝีที่มีหนองลึกๆนั่นนะ ก็จะดีเจ้า เออ จีนเปิ้นก็ใจเหมือนกันนะเจ้าเนาะ แก้ลำไส้อักเสบอย่างเฉียบพลัน เป็นบิดนี่เนาะ นอกจากอันเนื่องจากแบคทีเรีย ใจทั้งต้นนะเจ้า วันละสามสิบถึงร้อยหกสิบกรัม ต้มน้ำดื่มแบ่งกินเป็นสามครั้ง หรือว่าถ้าเราบ่อยากกินน้ำยาต้มอีเนาะ กินนักกินอันนี้บ่อยากกินอีเนาะ ใจเป็นเม็ดก็ได้นะเจ้า เอามาทำเป็นเม็ดก็ได้ ก็ว่าจะเอามาบด ใส่แคปซูลกิ๋นก็ได้นะเจ้า กิ๋นวันละห้าเม็ด วันละสามกับว่าสี่ครั้งนะเจ้า ก็ลองผ่อนะเจ้า ถ้าไผเป็นอย่างตี้เจ้าอู้มานี่ก็ลองใจ๊ผ่อเนาะ แต่ก็ทิ้งท้ายไว้เนาะว่าสมุนไพรทุกอย่างเนาะ ถ้าเราจะใจ๊จะกิ๋น เราก็ต้องศึกษาให้ดี ถามผู้รู้เนาะว่ามันจะเป็นอันตรายหยังก่อเจ้า เราต้องศึกษาก่อนจะใจ๊นะเจ้า คลิปนี้ถ้าไผชอบก็กดไลก์กดแชร์นะเจ้า กดกระดิ่งเจ้า แล้วก็กดติดตามให้ตัวนะเจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า